สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันวิชาการงานนะคะกับครูดวง วันนี้เรามาเรียนเรื่องของการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าที่นักเรียนสวมใส่อยู่เป็นประจำเนี่ยลูกสวมใส่ไปแล้วมันอาจจะเกิดการชำรุด การชำรุดอาจจะเกิดจากกระดุมหลุดตะขอหลุด หรือเสื้อผ้ามีรอยขาดจากตะเข็บเป็นรูเล็กๆนะคะ การชำรุดเพียงเล็กน้อยเนี่ยนักเรียนควรจะนำมาซ่อมแซมนะคะ เพื่อจะได้นำกลับมาใช้ได้อีก และยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเสื้อผ้าให้สิ้นเปลืองอีกนะคะ ทีนี้การซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะทำได้หลายวิธี และวิธีการชำรุดของเสื้อผ้า คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะคะ ลักษณะการชำรุด การชำรุดก็อาจจะเกิดจากด้ายขาดหรือด้ายหลุดนะคะ หรือจะเป็นกระดุมเสื้อหลุด ทีนี้นะคะ การซ่อมแซมถ้าด้ายหลุด หรือด้ายขาดนะคะ เราก็จะใช้เข็ม กับด้ายเย็บให้ติดกันนะคะ ถ้ากระดุมหลุดเราก็ใช้เข็มและด้ายเย็บกระดุมให้อยู่ในตำแหน่งเดิม ทีนี้ผลที่ได้นะคะ ผลที่ได้จากการ เย็บตะเข็บนะคะ จะทำให้ตะเข็บเสื้อเรียบร้อย และสามารถนำมาสวมใส่ได้ตามปกตินะคะ กระดุมเสื้อก็เช่นกัน เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อย เราก็สามารถที่จะนำกระดุมมาติดนะคะ ใส่เสื้อผ้าได้ตามปกตินั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมแซมเสื้อผ้ามีอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็จะมีเข็มนะคะ เข็มหรือเข็มมือใช้สำหรับเย็บผ้านะคะ ทำจากโลหะ มีหลายขนาดนะคะ ทีนี้การที่จะใช้เข็มนะคะ ต้องระมัดระวัง นะคะ เวลาร้อยด้าย นะคะ ที่ก้นเข็มนี้จะมีช่องใส่ด้าย นะคะ แล้วเมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะคะ จะต้องปักเข็มไว้ที่หมอนเข็ม หรือเก็บใส่กล่องปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ 2จะมีด้าย ด้ายใช้สำหรับยึดผ้าให้ติดกันใช้คู่กับเข็มนั่นเอง ด้ายก็จะมีหลากหลายสีนะคะ ทีนี้เวลาเย็บผ้านะคะ ต้องเลือกด้ายที่มีสีใกล้เคียงกับเสื้อผ้าที่จะซ่อมแซม เพื่อให้เกิดความกลมกลืนนะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วให้ม้วนด้ายเก็บพันเข้ากับหลอด จากนั้นก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย 3 ก็จะมีกรรไกร ใช้สำหรับตัดผ้าและด้าย กรรไกรมีหลายขนาด เพราะฉะนั้นเวลาเลือกใช้ต้องเลือกกรรไกรที่จับแล้วถนัดมือหรือกระชับมือ เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องเช็ดทำความสะอาดนะคะ อย่าให้กรรไกรหล่น แล้วเก็บไว้ในซองหรือในกล่อง ทุกครั้ง ทีนี้น้องมาดูว่าการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการเนานะคะ การเนาเป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ได้เย็บ ตะเข็บหลุดหรือด้ายขาดที่ชายเสื้อ ชายกางเกงหรือชายกระโปรง ให้ติดกันชั่วคราว หรือเป็นแนวเย็บเพื่อจะด้นหรือจะสอยให้ได้ตรงนั่นเองนะคะ การเนาทำได้โดยการแทงเข็มขึ้นลง เว้นระยะห่างเท่าๆกัน ก็จะเรียกว่าเนาเท่ากันนะคะ ทีนี้การเนามีหลายประเภทมีหลายแบบ มาดูว่าการเนานี่มีอะไรบ้าง นะคะ น้องมาดูเลยว่าการเนาเท่ากันนะลูกจะมีฝีเข็มนะคะ เว้นระยะห่างของด้ายนี้เท่าๆกัน เป็นการบังคับไม่ให้ผ้าสองชิ้นเคลื่อนจากกันนั่นเองนะคะ 2จะเป็นการเนาไม่เท่ากัน เป็นแนวเย็บ นะคะ ที่จะต้องการเย็บด้วยจักรเนี้ยเราก็จะใช้วิธีการเนาแบบไม่เท่ากัน ก็คือมีเว้นระยะห่างของเส้นด้าย นะคะ สั้นยาวสลับกันไป 3 จะเป็นเนาเฉลียงนะคะ ใช้เนาผ้าชิ้นนอกกับผ้ารองปกนะคะ ที่ปกเสื้อหรือสาบเสื้อ อันนี้พวกช่างเย็บผ้าเนี่ยเขาจะใช้กันนะคะ 4 การเนาแบบเทเลอร์ หรือการเนาเทเลอร์เนี่ยนะคะ ใช้เนาผ้าที่มีเนื้อหนา ที่กลิ้งกดรอยเป็นแนวไม่ได้ อันนี้จะใช้กับพวกช่างนะคะต่อไป น้องมาดูว่าการเนานะคะแบบเท่ากัน มีวิธีการอย่างไรสำหรับนักเรียนนะลูกเอาเรียนรู้ในเรื่องของการเนาแบบเท่ากัน 1. ร้อยด้ายใส่รูเข็มก็คือการสนเข็มนั่นเองนะคะ จากนั้น ใช้วิธีการขมวดปมด้าย ก็คือม้วนปลายด้ายด้านล่างสุดนะคะ แล้วก็พับริมผ้าที่ต้องการจะเนาให้มีความกว้างเหมือนอย่างตัวอย่างนะคะ1เซนครึ่ง นะคะ 1.5 เซนติเมตรนั่นเอง 2. แทงเข็มทะลุผ้าจากด้านล่างขึ้นมาด้านบน นะคะ 3. แทงเข็มลงนะคะ บนผ้าให้ได้มีความกว้างประมาณครึ่งเซนติเมตร ทำซ้ำขั้นตอนที่2ที่3สลับกันไป จนสุดผ้าที่ต้องการเย็บ นะคะ จากนั้น ผูกปมด้ายเพื่อเก็บปลายด้ายไม่ให้หลุดนะคะ นี่คือการเนาแบบเท่ากันสำหรับนักเรียนนะคะ สามารถทำได้แต่นั่นแหละลูก เดี๋ยวเวลาคุณครูให้ปฏิบัติค่อยทำเวลาเจอคุณครูแล้วกัน ต่อไปมาดูประโยชน์ นะคะ ของการซ่อมแซมเสื้อผ้า ประโยชน์ที่ได้ข้อแรกเลย เสื้อผ้าที่ชำรุดจะสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกครั้งนะคะ ข้อที่2 ประโยชน์จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการ จ้างช่างมาซ่อมแซม และประหยัดนะคะค่าใช้จ่ายในการซื้อเสื้อผ้าใหม่ 3. เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถซ่อมแซมเสื้อผ้าได้ด้วยตนเอง นักเรียนจะมีความรู้สึกภูมิใจมากเลยที่เราสามารถทำได้นะคะ 4. เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ นักเรียนเอาเวลาว่างเนี้ยมาทำงานมาซ่อมแซมเสื้อผ้า จะได้มีเสื้อผ้าใส่ เดิมอีกเหมือนเดิมอีกนะคะทีนี้มาดูแบบฝึกหัดหลังจากที่เราเรียนเรื่องเสื้อผ้านะคะนักเรียนมาเตรียมสมุดเลยนะคะ แบบฝึกหัดนะลูก น้องฟังให้ดีนะคะ ให้นักเรียนเขียนข้อที่1ก็คือเขียนเลข1เลย ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะน้องอ่านเสื้อผ้าที่มีเนื้อหนานุ่มสีเข้ม แขนยาวควรสวมใส่ในสภาพอากาศแบบใด 1. ฝนตก 2. อากาศร้อน 3. อากาศหนาว 4. อากาศแจ่มใส นักเรียนคิดว่า ข้อใดถูก นักเรียนเขียนเฉพาะตัวเลขข้อนั้นๆนะคะทีนี้เรามาดูเฉลยเลยลูก ข้อ1เสื้อผ้าที่มีเนื้อหนานุ่มสีเข้มแขนยาวควรสวมใส่ในอากาศ สภาพอากาศแบบใด เฉลยนะคะ น้องตอบเลข3อากาศหนาวถูกต้องนะลูกนะ ทำแบบนี้ข้อ1น้องก็เขียนเลข3เฉยๆข้อ1 3ใช่ไหมคะต่อไปข้อที่2ทำเหมือนกันเลยลูก ข้อ2ข้อใดเป็นผลดีของการสวมใส่เสื้อผ้าได้เหมาะสมกับสภาพอากาศ 1. ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วย 2. ผิวพรรณสวยงาม 3. เสื้อผ้าทนทาน 4. รูปร่างดี เลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่ถูกคือ ข้อที่1นะคะร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วย ต่อไป ข้อที่3น้องเขียนเลข3เลย ข้อใดเป็นเสื้อผ้าที่ควรสวมใส่ไปวัด 1. ชุดกีฬา 2. กางเกงขาสั้นเสื้อยืดคอกลม 3. ชุดสุภาพเรียบร้อย คอเสื้อไม่กว้างเกินไป 4. ชุดสีสดใส มีลวดลายและรูปแบบทันสมัย เลือกคำตอบได้เลย มาเฉลยพร้อมกัน ข้อที่3นะคะถูกต้อง ชุดสุภาพเรียบร้อยคอเสื้อไม่กว้างเกินไป ต่อไปข้อที่4เขียนเลข4เลยนะคะ ชุดนักเรียนควรสวมใส่ไปสถานที่ใดจึงจะเหมาะสมที่สุด 1. งานศพ 2. โรงเรียน 3. งานแต่งงาน 4. ไปทัศนศึกษา คำตอบที่ถูกคือ หมายเลข 2 ไปโรงเรียน โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยตนเอง 1. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ 3. ประหยัดค่าใช้จ่าย 4. ได้รับคำชมเชย เลือกตอบ มาเฉลยกัน 4 นะคะ ได้รับคำชมเชย ไม่ใช่ประโยชน์ของการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยตนเอง ต่อไปข้อที่ 6 ถ้าต้องการซ่อมแซมเสื้อผ้าสีแดง ควรเลือกใช้ด้ายเย็บผ้าสีอะไร 1. สีเหลือง 2 สีเขียว 3 สีขาว 4 สีแดง เลือกคำตอบคือ ข้อ 4 นะคะ สีแดง ต่อไป ข้อที่ 7 อุปกรณ์ในข้อใดใช้สำหรับตัดผ้า 1. เข็ม 2. ด้าย 3. กรรไกร 4. คัตเตอร์ เลือกคำตอบ ที่ถูกต้องคือ 3 กรรไกร ต่อไปข้อที่ 8 ข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของการเนาผ้า 1. ขมวดปมด้าย 2. ร้อยด้ายใส่รูเข็ม สนเข็ม 3. แทงเข็มทะลุผ้าจากด้านล่างขึ้นมาด้านบน 4. แทงเข็มให้ด้ายมีความกว้างประมาณ 0.5 เซนติเมตร ขั้นตอนแรกคือ เลือกคำตอบ คำตอบที่ถูกคือ 2. ร้อยด้ายใส่รูเข็มหรือเรียกอีกอย่างว่าสนเข็มนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 การป้องกันไม่ให้ด้ายหลุดหลังเนา ควรทำอย่างไร 1. ใช้สกอตเทปติดปลายด้ายไว้ 2. ใช้เข็มที่เย็บผ้ากลัดผ้าไว้ 3. สอดด้ายเก็บไว้ใต้ผ้า 4. ผูกปมด้ายให้แน่น เลือกคำตอบ ข้อที่ถูกคือข้อที่ 4 ผูกปมด้ายให้แน่นนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ 10 การเก็บวัสดุอุปกรณ์ในข้อใดปลอดภัยและเหมาะสมที่สุด 1. แขวนกรรไกรไว้ที่ตะปูติดผนังโดยไม่ต้องใส่ซอง 2. วางหลอดด้ายไว้บนพื้นที่มองเห็นได้ง่าย 3. เสียบเข็มไว้กับผ้าที่เย็บใช้บ่อย 4. เก็บเข็มในกล่องที่มีฝาปิด เลือก มาเฉลยกัน ข้อที่ถูกคือ ข้อ 4 เก็บเข็มในกล่องที่มีฝาปิด นะคะสำหรับวันนี้ คุณครูขอ ให้นักเรียนนะลูกทำงานให้เรียบร้อย แล้วก็นะคะ เขียนในสมุด จากนั้นนะคะขีดเส้นใต้สำหรับวันนี้ครูดวงขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ